คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่1093ซึ่งในเนื้อหาในตอนนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยฮะ โดยที่เรื่องแรกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และคิซารุที่ในตอนนี้จะได้เห็นว่าลูฟี่เขานั้นได้เหวี่ยงคิซารุนั้นจนกระเด็นไปซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวที่มันน่าสนใจนั่นคือคิซารุเขานั้นได้กลับมาด้วยความสามารถใหม่นั่นคือการยิงลำแสงใส่ลูฟี่แต่ว่าการยิงในตอนนั้นจู่ๆลำแสงพวกนั้นก็ได้กลายเป็นร่างปลอมคิซารุในตอนนี้ก็เลยกลายเป็นการเปิดเผยว่าคิซารุเขานั้นสามารถใช้พลังแสงในการสร้างร่างปลอมได้เหมือนกัน และนั่นก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าร่างปลอมคิซารุถ้าเกิดว่าสร้างขึ้นมาแค่ร่างสองร่างด้วยความตั้งใจเนี่ยร่างปลอมของคิซารุนั้นจะมีความสามารถที่มันแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ แล้วก็การที่ล่าสุดคิซารุเขานั้นเริ่มเปิดเผยความสามารถออกมามันก็น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยคิซารุนั้นจะมีความสามารถที่แท้จริงระดับไหนและพลังแสงที่เขานั้นมีนั้นจะทำอะไรได้บ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้คุซันและก็อาคายนุโดยพลังผลปีศาจของพวกเขานั้นก็ได้เปลี่ยนให้ภาคห้าศาสตร์เนี่ยกลายเป็นครึ่งร้อนครึ่งเย็นมาแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าคาดหวังนะว่าคิซารุความสามารถพลังผลปีศาจของเขานั้นจะมีพลังระดับไหนกันแน่ และส่วนใหญ่ในตอนนี้นี่ก็จะเป็นการอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะฮะอย่างเช่นแอตลาสนั้นสามารถนำเปซิฟิต้านั้นกลับมาในการควบคุมเซนโทมารุนั้นช่วยเหลือบอนนี่เอาไว้และเขานั้นก็หมดสภาพใช่ไหมฮะ แล้วก็เวก้าพังที่เป็นห่วงบอนนี่ก็เลยลงมาช่วยเหลือด้วยตัวเองมันก็เลยทำให้ในตอนนี้ที่เอเคสมันมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นและการที่มีเรื่องราวแบบนี้นี่ก็หมายความว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็คงจะไม่ได้หนีไปจากเกาะนี้เร็วๆนี้นะฮะ แล้วก็เรื่องต่อมานี่คือโซโลและก็รุจิที่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเรื่องราวอะไรมากนักจะมีก็แต่เรื่องราวที่โซโลและก็รุจิเนี่ยประชันฝีปากแล้วข่มใส่กันก็เท่านั้น แต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจนั่นคือเนื้อหามังงะในตอนท้ายในตอนที่คิซารุเนี่ยกำลังจะยิงลำแสงใส่เวก้าพังในตอนนั้นจู่ๆลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็พุ่งเข้ามาแล้วกินลำแสงคิซารุเข้าไปจนมาทำให้ลำแสงพวกนั้นออกตาออกปากออกจมูกซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะลูฟี่เขานั้นจะได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีในครั้งนั้นหรือไม่ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันก็น่าสนใจนะลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกา มันก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าการกินแสงลูฟี่เนี่ยมันจะไปปลุกพลังบางอย่างในร่างแกห้าของลูฟี่นั้นขึ้นมาหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันนะฮะ แต่ว่าในตอนสุดท้ายเรื่องราวที่เราได้เห็นกันเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าฮาพุเทาแซเทิร์นเขานั้นกำลังมองดูเรื่องราวต่างๆหลังจากที่แอตลาสเธอนั้นแย่งชิงสิทธิ์ในการปกครองเหล่าเปซิฟิต้ากลับไป มันก็เลยน่าคิดว่าแซเทิร์นเขานั้นจะเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดแซเทิร์นนั้นเข้าร่วมการต่อสู้เนี่ยแซเทิร์นนั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเหล่าซาฟิมหรือว่าแปซิฟิต้าก็ตามแซเทิร์นที่เป็นฮาพุเทาเนี่ยก็เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการสูงสุดทั้งนั้น และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจในตอนล่าสุดนะฮะที่มันดูเหมือนว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นการปูเรื่องราวนะว่าหลังจากนี้เอ็กเฮดมันจะมีการต่อสู้แบบจริงจังเกิดขึ้นและเราก็คงต้องมารอดูกันนะว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยมันจะมันขนาดไหนและก็สนุกขนาดไหน โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ